ครับสวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ เรียนท่านอาจารย์ พี่ๆน้องๆ Spine Society of Thailand นะครับผมในนามของประธานจัดการการประชุม Cooperative Spine Course ครั้งที่ 26 นะฮะของ Spine Society of Thailand ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 16 17 18 ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะที่เขาใหญ่ Convention Center สำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกระชั้นชิดนะฮะแต่ว่าการเตรียมการในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ท่านทุกท่านทราบแล้วนะครับ ก็คือเป็น Hybrid Meeting นะฮะ ซึ่งเราห่างหายการประชุมมานี่ปีนี้ก็ 2 ปีที่เราไม่ได้จัดนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ครั้งแรก จากการที่ เข้าร่วมประชุมมีผู้ลงทะเบียนมาแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ ทั้งหมด 709 คนนะครับ ก็เป็น onsite 445 คน แล้วก็ออนไลน์ virtual เนี่ย 264 คน มีบูธจากผู้สนับสนุนสปอนเซอร์รวม 37 บูธ ซึ่งจะมีคนเข้าร่วมประมาณอีก 300 คน ดังนั้นเนี่ยการประชุมครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าจะมีผู้เข้าประชุม ในงานจริงๆเลยเนี่ยเชื่อว่าประมาณ 800 ถึง 1,000 คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดที่ สร้างความคึกคักพอสมควรนะครับ ก็พวกเราก็จะได้มาเจอกันสังสรรค์กันพูดคุยกัน แล้วก็วิชาการหนาแน่น การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นที่จะต่างจากปีก่อนคือ ก็จะมีลักษณะการจัดงานเป็น Pre-Congress Dinner เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะจัดในเย็นวันพุธที่ 16 ซึ่งเป็นวันหยุดราชการ แล้วการประชุมจะเป็นวันที่ 17-18 นะสำหรับการประชุมคราวนี้เนี่ย เราได้รวบรวมนะฮะได้รับความร่วมมือจาก พี่ๆน้องๆอาจารย์วิทยากร รวมทั้งหมด 70 คนนะฮะทั่วประเทศที่มาร่วมกันให้ความรู้แชร์ประสบการณ์ discuss กันเรื่องที่ เป็นประเด็นนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อประโยชน์ในการดูแล ผู้ป่วยร่วมกันนะครับ การจัดงานครั้งนี้เนี่ยผมขอเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยมาร่วมกันตั้งแต่เย็นวันที่ 16 นะฮะโดยปีนี้จะมีความแตกต่างคือเราจะมีการจัด บูธทั้ง 37 บูธเนี่ยจะเปิดให้ชมพร้อมกันนะครับ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นของวันที่ 16 และจะมีการเตรียมอาหาร ทั้งหมด 22 ซุ้มอาหาร ซึ่งจะทำให้บรรยากาศเนี่ย เหมือน street food นะเป็นอาหารรสอร่อย street food festival เหมือนเราเดิน เยาวราชหรือเดินชิมอาหารในงานกาชาด นะครับ แล้วก็จะมีบรรยากาศ ของการวิชาการนะฮะมีทอล์กโชว์นะครับ มีเรื่องของการดีเบต แล้วก็ discussion เกี่ยวกับเรื่องของ failed back surgery นะครับ ก็ เพื่อเป็นการเปิด ศักราชสำหรับปีนี้นะครับ เหตุผลที่เราจัด อันนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะได้มีการ test ระบบ ออนไลน์ virtual อย่างจริงจังนะครับ ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านที่มาร่วมงานไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะถามตอบเข้ามานะครับ แล้วก็มีการโหวต มีการ interactive ระหว่างการประชุมได้ แล้วก็สามารถจะชมบูธได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการจับรางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ทั้งออนไลน์และ onsite นะโดยรางวัลในปีนี้จะเป็น iPhone 13 Pro Max นะครับ แล้วก็มี iPad นะครับ ก็ขอให้ ผู้ฟังทุกท่านเนี่ยได้ผู้ชมทุกท่านผู้ฟังทุกท่านนะได้มาร่วมกันนะครับ สังสรรค์กัน แล้วก็บรรยากาศที่เขาใหญ่ตอนนี้ก็อุณหภูมิกำลังดีนะครับฝนเริ่มตก อากาศประมาณ 20 ต้นๆองศานะ 20 องศาต้นๆ ดังนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้าร่วมงานประชุมOperative Spine Course ครั้งที่ 26 นะครับ ในนามของตัวแทนกรรมการจัดงาน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านอาจารย์สำเริงนะครับ ประธาน Spine Society แล้วก็ผมในฐานะประธานกรรมการจัดงานและ กรรมการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ อาจารย์ วีรศักดิ์ อาจารย์วิทย์นะครับ แล้วก็มี main sponsor ที่ช่วยดูแลนะครับ อาจารย์อธิคมจากราชวิถี และก็อาจารย์วรวัฒน์นะครับ ที่ช่วยกันดูแล ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย แล้วก็เจอกันที่งานสัปดาห์หน้านะครับ เชิญครับ สวัสดีครับ